มีหลายคนมากเลยนะคะ ถามกันมาเรื่องของ bioavailability หรือการความสามารถในการดูดซึมเอา บี สิบสอง จากผำไปใช้ค่ะ วันนี้อาจารย์ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องของงานวิจัยนะคะ ที่พิสูจน์ว่า ตัวโคบาลามีนหรือวิตามิน บี สิบสอง จากผำนะคะ ร่างกายสามารถดูดเอาไปใช้ได้จริงนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นขอย้อนไปก่อนค่ะ ในปี สองพันสอง นะคะ ก็มีงานวิจัยนะคะ จากทีมวิจัยที่พิสูจน์ว่า วิตามิน บี สิบสอง จากสาหร่ายบางชนิดนั้น จริงๆแล้วร่างกายไม่สามารถนำไปใช้ได้นะคะ บี สิบสอง จากสาหร่ายโนรินะคะ ที่สามารถเอาไปใช้ได้ค่ะ ก็สามารถที่จะได้เป็นแหล่งวิตามิน บี สิบสอง ได้ แต่จากสาหร่ายโนรินะคะ และนอกจากนั้นก็มีสาหร่ายคลอเรลล่าค่ะ ที่สามารถ มีวิตามิน บี สิบสอง ที่ร่างกายสามารถเอาไปใช้ได้ หรือเราเรียกว่า bioavailable นั่นเองค่ะ ส่วนตัวที่คนถามมาเยอะมากเลยก็คือสไปรูลิน่านั่นเองนะคะ งานวิจัยนี้พิสูจน์ว่า วิตามิน บี สิบสอง จากสไปรูลิน่านั้นนะคะ ร่างกายไม่สามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะ เพราะว่าเป็นวิตามิน บี สิบสอง ที่อยู่ในรูปของซูโดโคบาลามีนนั่นเอง หรือว่าเป็น pseudo form ของวิตามิน บี สิบสอง ที่นอกจากร่างกายจะไม่สามารถนำไปใช้ได้แล้วนะคะ ยังไปแย่งกับวิตามิน บี สิบสอง ตามธรรมชาติด้วยค่ะ ในการไปจับกับเอนไซม์ต่างๆ แล้วก็ไปยับยั้งกัน ทำให้เกิดปฏิกิริยาแทนที่จะไปช่วยทำให้เกิดปฏิกิริยาที่ดีๆค่ะ ดังนั้นก็คือ วิตามิน บี สิบสอง จากสไปรูลิน่านะคะ เป็นวิตามิน บี สิบสอง ชนิดเทียมที่ไม่สามารถดูดไปใช้ได้ ส่วนวิตามิน บี สิบสอง จากผำนั้น มีงานวิจัยบอกว่าสามารถดูดนำไปใช้ได้จริงค่ะ โดยงานวิจัยนี้นะคะ เป็นการทำในอาสาสมัครที่เป็นคนจริงๆ สองร้อยเก้าสิบสี่ คนนะคะ ให้รับประทานผำแช่แข็งนะคะ ร่วมกับอาหาร Mediterranean Diet โดยทานผำวันละ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ แล้วก็พิสูจน์ว่าเทียบกับคนที่ทาน Mediterranean Diet นะคะ ซึ่งใครยังไม่รู้จักนะ กลับไปย้อนดูคลิปของ Mediterranean Diet กันได้นะคะ แต่ว่าถ้าทาน ผำบวกเข้ากับ Mediterranean Diet หรือที่เราเรียกว่า Green Mediterranean Diet นั้นนะคะ สามารถที่จะเห็นการเพิ่มขึ้นของวิตามิน บี สิบสอง ใน blood serum หรือว่าในน้ำเลือดของคนนะคะ ในในน้ำพลาสมาของคนได้นะคะ ซึ่งก็บ่งบอกว่า วิตามิน บี สิบสอง จากผำนั้นร่างกายสามารถดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ได้จริงค่ะ โดยงานวิจัยนี้นะคะทำและก็ตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ โดยทีมวิจัยจากอิสราเอล เยอรมัน แล้วก็อเมริกาค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานวิจัยที่ช่วยให้เรามั่นใจว่าวิตามิน บี สิบสอง จากผำนั้นสามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ